ได้กระจังหน้าแต่งนะคะ สวยๆเลยนะคะนี่ชุดแต่งแค่ไอตัว roll bar หลังนะคะ ก็บอกเลยว่าคุ้มแล้วนะคะกันชนแต่งด้วยนะคะ เท่ๆเลย ช่วงล่างบอกเลยว่าเดิมสภาพดีนะคะแม็ก liner ก็ไม่แพ้กันนะคะทุกคนภายในนะคะบอกเลยว่าสวยไม่แพ้ข้างนอกนะคะ สวยๆเลย สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านถนนซ่อมสร้างปทุมธานีนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ งบไม่เกิน 350,000นะคะ พร้อมชุดแต่งรอบคันแล้วก็มีส่วนลดให้อีกนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Ford Ranger 2.2 XL Plus ปี 2019 นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีทั้งคันนะคะ ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลย นี่ได้กระจังหน้าแต่งนะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ไฟหน้าใสๆเลยนะคะ สว่างๆมีโปร่งซุ้มล้อ <laughs> โปร่งซุ้มล้อมาให้ด้วยได้แม็กเดิมๆจากโรงงานนะ ดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆกระจกพับมือนะคะ แล้วก็นี่คิ้วกันไม่ใช่คิ้วกันศาสตร์มันคือแหลกหลังคาเริ่มหิวข้าวแล้วก็พูดลวนนะคันนี้เป็น open cab นะคะ cab เปิดได้กว้างๆเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คชัดแจ๋วเดิมๆจากโรงงานนะคะสวยๆรถไม่มีย้อมแมวแน่นอนน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะพี่ๆสวยๆเดิมๆจากโรงงาน ชุดเครื่องมืออยู่ตรงนี้นะคะ มีมาให้ครบเลยเดี๋ยวขอเปิดแป๊บนึงโอ้โหชอบอย่างหนึ่งของ Ford นี่เห็นไหมมันทำเป็นที่ไอ้นี้มาให้ แบบว่า ปิดๆอะไรอย่างเงี้ยปะด้านข้างบอกเลยว่าไม่มีรอยบุบนะคะ ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ นี่ชุดแต่งแค่ไอตัว roll bar หลังนะคะ ก็บอกเลยว่าคุ้มแล้วนะคะ เหยียบหมื่นแล้วไม่บวกเพิ่มด้วยนะพี่ๆนะ ใครสนใจ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ท้ายสวยๆไม่เคยชนนะคะ สีเดิมๆนะ โอ้โหได้กันชนแต่งด้วยนะคะ เท่ๆเลย ช่วงล่างบอกเลยว่าเดิมสภาพดีนะคะยางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะสนิมไม่มี สภาพดีแม็ก liner ก็ไม่แพ้กันนะคะทุกคนก็มีรอยขีดข่วนตามอายุการใช้งานของมันเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้หนักหน่วงอะไรตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยรูเนียน กลมๆเลยนะไอเนี่ยเดิมๆจากโรงงานสวยๆเลย ด้านข้างด้านนี้เหมือนกันเลยนะคะรถไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ สบายใจหายห่วงได้เลย และก็รถที่เราได้รับการรับประกันมาแล้วนะคะ ตรวจรถมาแล้วมากกว่า 200 กว่าจุดนะคะ ว่าเป็นรถที่มีคุณภาพจริงนะคะพี่ๆใครสนใจเข้ามาดูรถที่เต็นท์เสน่ห์รถบ้านได้เลยนะคะมาดูตัวจริงก่อนได้นะคะนะน็อตเนียนกริบนะเดิมๆเลยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่า ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยไม่แพ้ข้างนอกนะคะ สวยๆเลยกุ้งกว้างแบบนี้เลยนะกางแขนในสุดนะคะเบาะแคปเป็นเบาะหนังนะคะ สภาพดีเบาะด้านหน้าเบาะผ้าสภาพดีไม่มีขาดนะคะคันนี้ได้เครื่องเล่นวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ เดิมๆจากโรงงานนะ เกียร์ธรรมดา 6 speed นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี voice control มาด้วย คอนโซลด้านหน้าสภาพดีไม่มีรอยกาวไม่มีรอยขีดข่วนจากเจ้าของเดิมนะคะ ที่เก็บของมีนะทุกคนนี่ที่ใส่วงใส่แว่นมีมาให้ครบ ไฟติดทุกจุดนะคะในรถ สบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ สภาพดีมากกระจกด้านหน้าเป็นกระจกตัดแสงได้นะคะ เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 120,000 กิโลนะคะ ขอหารแป๊บนึง หารมาแล้วนะคะ ใช้งานต่อปีตกปีละประมาณ 17,000 เองนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยนะคะ ไมล์แท้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ห้องเครื่องสวยๆเลยมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.2 160 แรงม้านะคะ อันนี้เครื่องเดิมๆฟิตๆเลยนะ ไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน มาดูตัวคานกันต่อนะคะนอกจากรถจะเดิมแล้วคานก็เดิมนะ ไม่มีชนมาแน่นอนห้องเครื่องไม่เคยได้รับการเสียหายมาก่อนนะคะ เดิมๆจากโรงงานน็อตทุกตัวเนียนๆเลยนะคะ นี่น็อตฝากระโปรงเนียนกริบนะไม่มีรอยแกะเลยฝากระโปรงเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นระบบโช้คอัพนะคะ เปิดปิดได้สบายเลย ทางเราเป็นถ่ายของเหลวแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด1ปีหรือ10,000 กิโลให้ด้วยนะคะคันนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ แต่ถ้าทักเพจเข้ามาเรามีส่วนลดให้อีก 30,000 บาท คนเงินเดือน 12,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลย ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่ผิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี 4 เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีก 2 ช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2